สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงเบิร์ดสู่ทุกคนบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ วันนี้มาพบมาพ้อกับช่องสาวแพงอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกับช่องสาวแพงวันนี้เนาะกะสาวแพงก็อยู่ใน หน้าออมสลากกินแบ่งนะพี่น้องเนาะเป็นหวยลาวพี่น้องเพอมื้อนี้จะมาเอา เงินหวยให้ป้าบัวนะเพอป้าบัวถือหวยถือ บ้านเฮาเฮาถือเลขนะพี่น้องเนาะถือเลขตั้งแต่เพิ่นอยู่ห้องหมอ แต่ว่ามามื้อนี้เพิ่นก็ ยังปิดอยู่นะพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนี้สะแพงมาก็ตอนบ่ายโมงตรงเพิ่นเปิดตอนนั้นบ่ายโมงครึ่งนะพี่น้องเนาะสะแพงก็สิ ไปหาข้าวหาน้ำกินแล้วจังสิกลับมาเอาให้เพิ่นอีกนะพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าสิได้เท่าใดเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเอาพี่น้องได้เท่าใดก็ลองมาติดตามชมกันเบิ่งเนาะว่าป้าบัวสิถือเลขหลายส่ำใดเนาะเพราะว่าสะแพงก็บ่ฮู้เนาะ ที่จริงหาบ่ฮู้สาขาพ่อพี่น้องเพราะว่าคิดว่าเพิ่นถืออยู่เซโนอยู่บ้านสาวแพงไปเอาก็เลย บ่ฮู้ว่าบ่อนเอาสาวแพงก็เลยเข้ามาหาเอาอยู่ในสวรรค์เนาะ ว่าสิได้เท่าใดนะพี่น้องเนาะไปติดตามชมกันเลยพี่น้อง รอหานะพี่น้องเนาะเพราะว่า หวยอัน หวยเพิ่นปิดเนาะเพิ่นปิดเที่ยงพ่อพี่น้องถ้าเอาหวยเมื่อกี้นี้ไปสาวแพงไปตอนนั้น บ่ายโมงตรงเนาะ เพราะว่าสาวแพงมาเฮ็ดบัตรประจำตัวมื้อนี้ หวยเพิ่นเปิดตอนบ่ายโมงครึ่งพ่อพี่น้องสาวแพงก็มากินข้าวท่าเนาะ สาวแพงก็ไม่กินข้าวขาหมู อากาศร้อนนะพี่น้องเนาะแต่ทางบ้านโคกฝนจะตก ทางบ้านบ่าวยาวฝนจะตกนะพี่น้องเนาะมื้อเช้า แต่ทางนี้น่ะโคตรแดดเลยพี่น้อง สาวแพงมาคนเดียวเนาะพี่น้องเพราะว่า บ่าวยาวเพิ่นบ่ได้มาเพราะเพิ่นคาข้าวพ่อเนาะ สาวแพงก็เลยลุยคนเดียวเลยมื้อนี้ เข้ามาสวรรค์แต่เช้า เฮ็ดบัตรประจำตัวเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้สาวแพงเขามาเอาอันเงินหวย ป้าบัวถือหวยเนาะพี่น้องเนาะ ถือแต่ตอนเพิ่นอยู่ห้องหมอเพิ่นแหละเพิ่นซื้ออยู่ห้องหมอเพิ่นบ่จักบ่อนเอาพี่น้องสาวแพงก็บ่ฮู้ ก็ งมมาพี่น้องไปถาม เห็นแล้วสาขามันมีหลายสาขาเนาะหวย สาวแพงเห็นแล้วสาขาแต่ว่า ไปเมื่อกี้นี่เพิ่นยังปิดเนาะพี่น้องเนาะสาวแพงก็เลยออกมากินข้าวถ่า เพราะว่าสาวแพงไปตอนนั้นก็ ตอนบ่ายโมง แต่เพิ่นเปิดตอนบ่ายโมงครึ่งเนาะพี่น้องเนาะพอดีสาวแพงกินข้าวแล้วก็ เอาไปเอาเลยแล้วก็กลับ เมื่อบ้านพี่น้องเนาะเข้าไปบ้านอยู่มาเมื่อสาวแพงก็ ออกมาเนาะพี่น้องเนาะ ออกมาเฮ็ดบัตรประจำตัวแล้วก็ เพราะว่าเอาหวยเลยเพราะว่าตอนนั้นคิดว่าเพิ่นถึกอยู่เชโนเนาะถึกอยู่บ้าน แล้วว่าถึกอยู่สวรรค์ ก็เลยหลวงมาเอาเลยนะพี่น้องเนาะ สาวแพงขอกินข้าวก่อนเนาะ ใจเด้อ ไปเลยเนาะสะแพงเนาะสะแพงก็สิไปแล้วเนาะพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนฮ้อนอากาศฮ้อนบ่บอกก็ฮู้เนาะพี่น้องเบิ่งแดดก็ฮู้มันฮ้อนนี่ ไปกันเลยนะพี่น้องเนาะ เดินทางกลับนะพี่น้องเนาะมันแดดแดดเขาบ่เห็นแบบนี้ค่ะพอดี ดำเลยพี่น้องเอาไปเบิ่งว่าสิได้เท่าใดเนาะพี่น้องเนาะว่าเงิน เอื้อยป้าบัวเพิ่นถือเลขสิได้เท่าใดไปเบิ่งเลยนะพี่น้องเนาะ แถวนี้จะเป็น ตัวเมืองสวรรค์เขตพี่น้องเนาะ นี่เนาะเบิก โอ้ เห็นเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่อนเอาหวยแล้ว ป้าบัวเพิ่นถึงหวยบ่ฮู้ว่าสิได้เท่าใดเนาะ หวยนะพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าสิได้เท่าใดเนาะ หวยนี้เป็นหวยรัฐบาลเนาะเป็นหวยรัฐพ่อแม่พี่น้อง ได้มาแล้วพ่อพี่น้องแล้วก็เสียไปให้ป้าบัวเนาะ อืม เดี๋ยวสิไปเบิ่ง ว่าสิได้กลับเมื่อแล้วพี่น้องเนาะ กลับเมื่อพุ่นแหละเซโนพุ่นแหละมาหาบ้านเพิ่นก็ไกลเติบนะพี่น้องเนาะประมาณห้าสิบลักเนาะสะแพงขี่รถจักรมานี่ก็ พร้อมแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พร้อมแล้ว มันร้อนมันแดดนะพี่น้องเนาะเฮ็ดปานนี้ก็บ่ได้พี่น้อง มากลับกันเลย สาวแพงที่ให้ทาน ผู้ชมแล้วก็พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะเบิ่งในการสัญจรของแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นแนวใด เพื่อฮอดสาวแพงสิฮอดบ้านเนาะพี่น้องเนาะ แล้วสาวแพงสิชี้ทางเข้าอัน บ้านน้องอุทัยนำเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เข้าห้องอันวงเวียน ขันหมักเบงเนาะพี่น้องเนาะ ขันหมักเบง พี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นว่าวงเวียนไดโนเสาร์เนาะพี่น้องเนาะ เสียงสะแพงอาจสิบ่ชัดเจนเพราะว่าสะแพงใส่ ปิดปากเนาะใส่แมสเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เนาะพ่อพี่น้องจะเป็น ทางเขาบ้านหนองอุทัยเนาะ อ๋ออันจะเป็นทางเขาบ้านหนอง บ้านของน้องอุทัยเนาะพี่น้องเนาะจะเข้าไปอีกเนาะ เข้าไปก็ประมาณ ก็ ใกล้เติบเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสะแพงเคยเข้าไปประมาณสองสามเทื่อเนาะพี่น้องเนาะขี่เข้าไปทางนี้ขี่สื่อไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะแล้วก็ มันจะมีงูน้อยหนึ่งเนาะอันนี้เป็นทาง เข้าบ้านน้องอุทัยอะสะแพงก็สิได้เดินทางกลับ บ้านของสะแพงต่อเนาะ สะแพงก็ไปได้เข้าไป พากลับบ้านนะพี่น้องเนาะ อ่ะก่อนพี่น้อง สะแพงขอขับรถก่อนนะพี่น้องเนาะสะแพงขอขับขับรถกลับก่อนเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่บ้านนะพี่น้องเนาะเจอเจอกันอยู่ที่บ้านเนาะสะแพงขับรถก่อน อ่ะพ่อพี่น้องสะแพงก็ฮอดเฮือนเบายาวเลยเนาะพี่น้องเนาะ หาก็ฮอดเนาะ สบายดี สบายดี สบายดีปัญญาเฮ็ดหยังนี่ฮะ ตั้งเมลให้น้องสถิต
อืม ได้เงาะ
เออมันเด้งแล้วมันเมลเจ้าเมลมันเด้งดิ เอาไปตั้งอยู่ห้านได้อยู่ ถ้ากินข้าวน้ำได้เนี่ย
ยังเพิ่นเฮ็ดปลาอยู่
ปลาบ่เอาบ่ต้มบ่สักกะเปียต้มไม่แต่ไม่ตู้บ่
ต้มกาพุ่นนะเพิ่นต้มมัน มันบ่ดอก
เอ้ยมาฮอดแล้วสะ
มาฮอดเลย
โอ้ โดยโดย สบายดีทางนี้ฮะ ไปนอนอยู่บ่สบายดี ทุจ้าดู ทุจ้าดู
จ้าลูกจ้าจ้า
ทุจ้าก่อน อืมหัวโนนอารมณ์บดีเพื่อนพี่น้องทุจ้าก่อน
อารมณ์บ่ดีแบบบ่รู้สึกว่าตัวเองไข้ชักยาส่งเข็ม
เออเจ้าฮะ เออเฮาก็เบิ่งหน้าเจ้าคือไม่เมื่อยได้
เอ้า ไข้ได้ว่าไข้
เจ้าว่าไข่ลูกเมื่อปะนี่แหละก็ไข่มาจ้ะ <laughs> นอนลูกเมื่อปะแล้วก็ไข่ได้
ลูกเมื่อป้าว่าลูกไข่ป่วยบ่บ่ะ
ไม่ได้เออ
ไปนอนง่ายมาหันก็นอนหันเบิดมือเลยมันนี่ไปนอนนะ
อืม
อืม
แม่ตู้ได้สักคือว่าท้องบ่
ชักยาเบิดชีเข็มเนี่ย
แม่ตู้ก็ซักยาพอแม่ตู้เนาะท้องบ่ดีบ่ ได้ยินบ่ยาวว่าให้ต้มข้าวให้
นี่สิก็ไข่
มีแต่คนบ่สบายเนาะ
มันต้มสบายนะ
โอ้ยเบิ่งหน้าป้าก็ยังเมื่อยเลยขี้นอนลูก <laughs>
ฮอดลูกลูกไปป้าฮอดลูกจนป่วย
โดยโดย
ฮอดลูกป่วย
สบายดีเห็นยังกินทางนี้
อืมต่อปลา
สบายดีซื้อหมูมาซื้อกระดูกโลหนึ่งหมูโลหนึ่งไปเอาเงินให้คนถึกเลขมานี่ ไปหา อยู่บ่อนไหนก็นั่น
ได้จำได้บ่
ได้ฮะแหล้ว <laughs> เกือบมาได้แล้วจะเพิ่นซื้อมาได้เนาะเกือบเบิดกำหนด
ขอบใจ
เออ เพิ่นอันนั้น สามแสน สามแสนผัวพี่น้อง อ่าคนเฮงได้นี่ถึกเลขได้นี่
ว้า ใจเด้
เลยเลย
อที่ไปเอาให้เกือบบ่ได้แล้วนี่
เกือบบ่ได้แล้วบ่ฮู้จักบ่เอาเนาะ
เออเจ้าของถึงเลขแล้วบ่จักวัดเอา
เออคือว่าเพิ่นซื้ออยู่เซโนได้ไปเอาเพิ่นอยู่เซโน เขาบ่จักบ่เอาได้อค่ะวะไปหาเราอยู่สวรรค์อีกมันมีหลายสาขาเดี๋ยวมันมีสาขาเดียว อ่าเฮงเลยฮะ
แล้วเฮาไปเอาดีได้บัด
ไปเอาทางอัน อันวังเดินบ้านค่ะเด้มันมีบ่นะ โทรหาเฮาก็บ่ติดก่อนมันฮะ เฮ็ดจำปาบ่
มาเฮ็ดก้อย
พักเด้อสาวบ่ล่างบ่ ล่างได้บ่ล่ะ
นี่ขึ้นดังจัง
เออล่างพักก่อน
ก็ได้บ่น้ำ
อุ้ย
มันก็ตามเนาะ
สาวแพง สาวแพงก็มาหอดฮอนซานบ่ยาวเลยเนาะแพงเนาะเนาะ ซื้อไปเอาเงินถือลอตเตอรี่ให้เอื้อยเนาะพี่น้องเนาะก็เลยมาส่งซื้อของอยู่ของกินมาต้นเพิ่นเลยนะสาวแพงก็สิได้ขอปิดคลิปเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่าสาวแพงสิไปล้างผักเห็ดอยู่เห็ดกินเห็ดแรงเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ สุดท้ายนี้สาวแพงก็ขอขอบมุกขอบใจนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดให้กำลังใจสาวแพงตลอดมาเนาะถ้าสาวแพงเห็ดผิดพลาดประการใดหรือว่าบ่ถูกบ่ต้องในคลิปนี้ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวแพงขออวยพรอวยชัยให้พ่อแม่พี่น้องจงมีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนหายพยาธิโรคานะพี่น้องเนาะสาวแพงขอกราบสบายดี